ในการที่จะถอดถอนบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อความเป็นอยู่อันชอบธรรมและเป็นสุขของประชาชนอย่างนี้เป็นต้น เหมือนกับที่เราร่วมกันลงชื่อไปถอดถอนสส300กว่านี่หมดไปเดือนกว่าแล้วยังไม่เห็นไปไหนเลย อย่างเงี้ยเห็นไหมพอดีเราตายก่อน มันก็อ้างนู่นอ้างนี่แต่ถ้าเราเขียนกฎหมายกำกับว่าไม่เกิน15วันมึงต้องไป อย่างเงี้ย มันก็กลัวขึ้นไอ้คนทำชั่วมันก็กลัวเฮ้ยไม่ได้นะเว้ย15วันเท่านั้นกูไม่รอดต่อไปกูจะไม่ทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือทำให้กฎหมายมันเข้มงวดเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ แล้วคนที่จะกล้าเขียนอย่างนี้เนี่ยอย่าหวังว่าพวกสสมันจะเขียนกฎหมายกำจัดโทษมันนะ ไม่มีสิทธิ์หรอก มันกล้าไหม ไม่กล้า มีใครมันจะเขียนคุกใส่ตัวเอง มีใครมันจะเอาปลอกคอมาใส่ตัวเองงั้นเราต้องมีหน้าที่เขียนคุกเอาไว้ขังมัน เอาไว้กำกับดูแลมัน แต่ถ้าเราไม่ทวงอำนาจของเราคืนมาเราไม่มีสิทธิ์อย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้หรอก เราจะหวังว่าให้มันทำแทนเรามันก็ไม่ทำมันทำไม่ได้อีกแล้วมันก็จะหมกเม็ดมุบมิบกันไป ตามเหตุตามปัจจัย งั้นเราก็ต้องช่วยกัน คนละไม้คนละมือรวมตัวกัน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 219 เขาเขียนไว้ชัดว่าบุคคลตั้งเข้าชื่อกันตั้งแต่ 50,000 ชื่อสามารถเสนอกฎหมายได้ ตามที่ตัวเองต้องการงั้นเราก็ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ เพื่อให้ประเทศชาติมันดีขึ้น มันมีคุณค่ามากขึ้นที่จะส่งมอบให้ลูกหลาน เดี๋ยวนี้มันก็เล่นวิชามารสารพัดอย่าง เมื่อวานนี้ก็ พวกราชสกุลเขาก็โทรมาถามว่าหลวงปู่ไปประกาศออกเน็ตว่าให้แต่งเสื้อเหลืองวางมือตบแล้วรูปในหลวงขึ้น เป็นเครื่องมือในการต่อสู้แล้วอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ออกกันให้ว่อนไปหมด แม้กระทั่งเมียไอ้สนธิยังออกยังส่งต่อๆกันเลยถามว่าอีห่ามึงไม่ถามกูก่อน เขาบอกเอ้าเขาก็เห็นส่งมาให้ลูกลูกก็ส่งต่อๆไป ไม่มันเล่นวิชามาร มันทำวิชามารพยายามจะ ลดความน่าเชื่อถือของกลุ่มแกนนำของนักสู้ทั้งหลาย คนก็จะได้ไม่ตามไม่เชื่อไม่มาไม่ทำตาม นั้นก็จะลดไปเรื่อยละทำร้ายไปเรื่อยหาเหตุปัจจัยไปเรื่อย วันดีคืนดีก็ วันนั้นไปที่ กระทรวงการคลังตอน5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่าๆก็น่าสงสาร คนเขาก็เหลือน้อยไอ้พวกไอ้อันธพาลมันก็มาปาระเบิด ปาเสร็จแล้วมันกลัวมันการติดตามมันวาง คุยกับนายถาวรเสมเนียนก็เล่าให้ฟังเอาตะปูเรือใบโรยไว้ด้วยนะถ้าเอารถไล่ตามมันโดนตะปูเรือใบ ปาเสร็จแล้วมันก็วิ่งไปเอาตะปูเรือใบโรย ตำรวจก็อยู่แถวนั้นนะไม่ไกลสัก200 เมตรอ่ะมันไม่มา ก็โทรไปแจ้งความมันก็ไม่มา ก็มันไม่ใช่ตำรวจของประชาชนเป็นตำรวจของ นักการเมือง งั้นถ้าเราเอาอำนาจเราคืนมาเราก็จะต้องเป็นผู้ที่มีอำนาจในการถอดยศลดยศเพิ่มยศให้ตำรวจขั้นเงินเดือนทั้งหลาย ตำรวจสมมุติตำรวจจังหวัดนครปฐมอำเภอกำแพงแสนถ้าไม่รับใช้ประชาชนจนประชาชนพึงพอใจอย่างนั้นมึงก็อยู่ตรงนั้นแหละจนแก่ตายไม่ต้องขยับไปไหนหรือไม่ก็ไปอยู่นู่น3 จังหวัดชายแดนเรามีอำนาจจะย้ายตำรวจ ไม่ใช่ให้ตำรวจต้องรออธิบดีเซ็นย้ายไม่ใช่ต้องเป็นตำรวจของประชาชน นี่คืออำนาจที่เราจะได้มาแล้วใช้เขียนกฎหมายไว้ในสภาประชาชนอย่างนี้เป็นต้น คือเราทำได้แล้วถ้ามันจะมีนักการเมืองก็อย่าให้มันมีพรรคการเมืองเพราะพรรคการเมืองมันก็จะกลายเป็นธุรกิจการเมือง มันจะกลายเป็นกลุ่มก้อนที่จะมาแสวงหาประโยชน์พวกพ้องกันมันก็จะรวมหัวรวมตัวกันคิดสูตรแปลกๆเขียนกฎหมายแปลกๆเอาเปรียบแบบแปลกๆถ้าต่างคนต่างมาตามชนบทตามจังหวัดโดยไม่ต้อง แล้วก็มารวมตัวกันโดยมีอุดมการณ์เดียวกันเพื่อทำคุณประโยชน์ให้ชาติให้ประเทศ อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา ถ้ามันจะมีมันก็มีการคัดค้านกันคัดค้านกันมีการถ่วงดุลกันตามเหตุตามปัจจัยแต่ถ้าพรรคเดียวกันมันถ่วงดุลกันได้ไหม ไม่ได้มันไม่มีสิทธิ์ถ่วงดุลมันเอาตามมติ เอาท่านผู้เป็นนายทุนว่าไง ยกไหมยกเอายกก็ยกตามผู้เป็นนายทุนบอกไม่ยกเอาไม่ยกก็ไม่ยกทั้งที่มันถูกแล้วควรยกเป็นประโยชน์ต่อชาติต่อแผ่นดินนายทุนบอกไม่ให้ยกอย่างนั้นก็ไม่ยกไม่ผ่านอย่างนี้เป็นต้น พอเถอะ81 ปีแล้ว ไอ้กระบวนการแบบนี้มันเกิดขึ้นมา81 ปีแล้ว น่าเบื่อเต็มที่แล้วแล้วมันก็ไม่รู้ว่าชีวิต เราจะมีชีวิตนักสู้ที่เกิดขึ้นมาอีกสักกี่ครั้ง เราจะสู้กันได้สักกี่หน อายุอานามเราก็ปูนนี้กันแล้ว ดังนั้นต้องหาวิธีแก้ไม่งั้นลูกหลานเราแย่มันจะลำบาก ต้องช่วยกัน37 ปีในการทุ่มเทให้แก่พระพุทธศาสนาเหลือเวลาวันปลายสุดท้าย มันจะไม่ผิดอะไรถ้าจะทุ่มเทให้แก่แผ่นดินและชาติและสถาบัน พระมหากษัตริย์ ใครจะมาเหยียดหยามดูถูกดูแคลนประนามด่าว่าเขียนจดหมายมาด่าประจำเขียนมาขู่ฆ่าก็มี บอกว่าขอบคุณนะจ๊ะสู้สาด่าอย่างน้อยกูโดนชมมาก็เยอะแล้วมึงด่ากูมั่งก็ดีเหมือนกัน มันทำให้รู้สึกตื่นเต้นดี ถ้ามีความสุขก็ด่าต่อไป ถ้าไม่เครียดถ้าไม่ปวดหัวเดี๋ยวเส้นเลือดไม่กลัวจะแตกก็ด่าไปเขียนมาด่าใหม่ คนที่ทำงานอย่างนี้มันต้อง เหมือนกับช้างศึกที่ลุยเข้าไปในสนามรบมันไม่มีโอกาสที่จะปฏิเสธแหลมเหลาของมีคมที่บาด ถ้าเราทนได้ช้างศึกนั้นก็จะชนะสงครามแต่ถ้าไม่อดทน ก็จะวิ่งหนีออกจากสนามรบสุดท้ายก็กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจพ่ายแพ้ไป นั้นธรรมะมันสอนให้เรารู้จักใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมควรต่อสถานภาพก็เรียกว่ารู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้กาลรู้สถานที่รู้บุคคลรู้ชุมชน คือรู้อย่าง เข้าอกเข้าใจ ไม่ใช่รู้อย่างชนิดที่ โง่เขลาหมดปัญญา หลายวันมานี่เขียนบทความลงไปใน Facebook หลายเรื่องหลายหน้า หลายมุมมองในมุมมองของนักบวชมุมมองของผู้อยู่ในศีลในธรรม เขียนใส่เข้าไป แล้วก็เขียนเรื่อง ใบสมัครที่เกี่ยวกับจะสมัครเป็นสภาประชาชน เดี๋ยววันนี้ออกไปจากตรงนี้ก็จะไปนัดกับอุทัยยอดมณีเขาว่าจะไปขึ้นเวที ที่สนามม้า นางเลิ้ง จะไปพูดไปคุยกับเขา แล้วก็จะเอาปัจจัยไปให้กับบริจาคให้กองทุน ช่วยเหลือคนบาดเจ็บและล้มตาย รัฐบาลทรราชนี่ มันไม่สนใจยังไม่เคยเห็นมีใครไปเยี่ยมคนเจ็บ ไปช่วยเหลือคนตายฝ่ายรัฐบาล แต่น้องแตงโมพังแตงโมช้างที่มันตายอยู่ที่เชียงใหม่เชียงราย รัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทยส่ง พวงหรีดไปแสดงความอาลัย แต่นักศึกษาโดนพวกมันยิงตาย คนที่ไปอยู่สะพานมัฆวานโดนยิงทะลุปอดตายแล้ว ไม่เห็นมีการส่งพวงหรีดหรือแสดงความไว้อะไรหรือรับผิดชอบอะไร โดนตำรวจยิงตาย นี่พวกเราในสายตาของทรราชเขามองว่าเรามีค่าน้อยกว่าช้างอีก ชีวิตของนักสู้อย่างพวกเรามีคุณค่าน้อยกว่าเดรัจฉานน้อยกว่าช้างอีก แล้วช้างมันยังได้พวงหรีด แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะคิดว่า เราควรจะให้มันมีอำนาจที่จะดูแลบ้านเมืองได้ไหม มันมองไม่เห็นเราอยู่ในหัวอยู่ในสายตา ไม่เห็นคุณค่าของฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นสองของมีชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องดูแลเพราะรัฐบาลของชาติเนี่ยมันไม่ใช่รัฐบาลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เมื่อเช้าคนก็เอาคลิป ไอ้ตำรวจ เฮ่ๆคนหนึ่งที่บอกว่ามีวันนี้เพราะพี่ให้ออกมาให้ดูถือแก้วไวน์เดิน ร้องเพลง พี่น้องเสื้อแดงไม่ต้องห่วง ผม อยู่ข้างพี่น้องตลอดเวลา ทุ่มเทหัวใจให้กับพี่น้องเต็มร้อย เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ว่าผมจะฝักใฝ่ฝ่ายไหน มันยืนยันเลยมันเป็นตำรวจอยู่ข้างเสื้อแดงเพราะงั้นเราไม่ใช่เสื้อแดงมันก็จะต้องหาวิธีเล่นงานเพราะมันเป็นข้างเดียวกันทั้งนั้น นี่คือความน่ารังเกียจของ ผลผลิตของ อะไร ผลผลิตของ พ่อค้าการเมือง กลุ่มทุนสามาน มันผลิตคนมาเพื่อจะรับใช้มันอย่างเดียว แม้แต่ข้าราชการประจำก็ผลิตมาเพื่อรับใช้มันถ้ามันไม่ใช่พวกมันมันก็จะไม่รับใช้อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้ยอมต่อไปได้ไหมเนี่ย ระดับผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย แล้วบ้านเมืองนี้มันจะอยู่อะไร ระดับรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยผู้ เป็นแม่บ้านของแผ่นดิน ไม่ได้เห็นความสำคัญของชีวิต ศักดิ์และสิทธิ์ อำนาจของคนทั้งแผ่นดินเสมอกัน เห็นแต่พวกพ้องตัวเองเป็นใหญ่แล้วเราจะอยู่กันอย่างไร นั่นกระบวนการแบบนี้นะเป็นกระบวนการที่เราต้องคิดแล้วล่ะแล้วช่วงนี้เราเป็นช่วงที่เราเป็นโอกาสที่จะต้องแสดงพลัง ถ้ารอไปอีกไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปี ไม่รู้ว่าอีกกี่ร้อยปี แล้วถ้ามันฝังรากลึกไปหมดทุกหย่อมหญ้าทีนี้เราไม่ต้องพูดอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย หลวงปู่คิดดีละ ไม่เสียใจที่ตัวเองกระทำ ไม่เสียใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่เสียใจ แม้จะต้องเดินเข้าคุกติดคุกติดตารางโดนประณามเหยียบหยามดูถูกโดนฆ่าโดนขู่ฆ่าโดนทำร้าย ก็ไม่เสียใจ เพราะนี่คือความฝันของตัวเองว่าจะต้องปลดเปลื้องพันธนาการให้กับชาติและประเทศและแผ่นดินและคนไทยให้ได้ เลยไม่คิดเสียใจ ทำได้ก็ถือว่าเป็นดีเป็นบุญของชาติของแผ่นดิน ถวายเป็นราชพลีต่อพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแต่ถ้าทำไม่ได้เราวาสนาน้อยชะตาต่ำก็ต้องก้มหน้ารับกรรม ตามเหตุตามปัจจัย งั้นไม่ต้องกลัวว่าหลวงปู่จะมีความรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อแท้หรือพ่ายแพ้ท้อถอย ไม่ได้รู้สึกแต่เพียงว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนมีส่วนร่วม ความมีชัยชนะเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่กลุ่มแกนนำหรอกแต่มันอยู่ที่ลูกหลานทุกคนช่วยกัน บอกกันชวนกันเรียกกัน ออกไป ทุกถนนทุกซอกทุกมุมไปแสดงพลัง ไม่งั้นก็ไปนู่นก็ได้เหลือพรุ่งนี้เช้าหลวงปู่ก็ไปที่ อะไร ศูนย์ราชการเดี๋ยวต้องดูก่อน นายสุเทพเขาไม่ค่อยอยากให้หลวงปู่ ออกไป อันตราย เมื่อวานเขาบอกว่าหลวงปู่อย่าเดินเลยนั่งรถไปก็ได้ เขาเป็นห่วง ไอ้อุทัยก็อยากให้หลวงปู่ไปเดินนำ มันบอกว่ามึงมัน hardcore ให้กูเดินนำกูก็ พาไปลุย ไม่เป็นไรเดี๋ยวดู ไปทางไหน แต่ต้องไป ไปไหม ไปดูย่าดิ ย่านี่ผูกเลยกู้ชาติ ผูกกู้ชาติ แขวนนกหวีดเป่าลมไม่ออกเสียงดังปูดปูดปูด บอกให้พาไปทีพาไป จะไปกู้ชาติ80 กว่าปีแล้วจะไปกู้ชาติ พยุงได้ก็พยุงกันไป แบกได้ชวนได้จูงได้ก็พากันไป ไปทำให้โลกได้บรรลือ ลือกันไปสักทีว่าแผ่นดินนี้คนไทยมีอำนาจเป็นของคนไทย แค่วันที่เรายิงกันแทบตาย2 วันฝุ่นตลบ วิ่งหนีกันถางจุกตูดพอรุ่งขึ้นอีกวันไปส่งดอกไม้กอดกันก็ ต่างชาติฝรั่งมันก็งงแล้วอะไรวะ มึงเล่นอะไรกันเนี่ย เขามึนกันไปแถบๆแค่นี้เราก็ได้ใจต่างชาติแล้วอู้ในประเทศไทยมันเล่นอะไรแปลกๆ เพราะอะไรก็เพราะเรามีสันดานดีไม่ใช่สันดานดิบ ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษสอนสันดานดีให้แก่เรา ให้เรารู้รักสามัคคีรู้จักอภัยให้กันและกัน ถ้าเราเป็นคนสันดานดิบแบบชาติอื่นเมืองอื่นนะโอ้ ป่านนี้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะงั้นเราก็ต้องสู้แบบคนสันดานดี ไม่ใช่สู้แบบคนสันดานดิบ ทิ้งเวลาให้พิธีกรเขาถามปัญหาหน่อย แล้วเดี๋ยว3 โมงก็จะได้ออกเดินทาง อันนี้จะเอาสตังค์ไปมอบให้กับ กลุ่มไอ้คนที่เขาบาดเจ็บคนที่เขาตายเอาไม่มากเท่าไหร่แล้วลูกบอกเขาไว้ว่าจะหาตังค์ให้50,000แล้วก็เพิ่นมีคนก็ถวายมา 80,000 ก็เลยสมทบไปอีก 20,000 เพื่อจะเอาไปใช้ 50,000 อีก 50,000 ก็ให้เป็นกองทุนกู้ชาติของเวทีคปท ทปคครับเพราะว่า เป็นนักศึกษาจนๆไม่มีต้นทุนอะไรมากมายไม่เหมือนกับเวทีอื่นๆเขาก็ลำบากค่าใช้จ่ายก็เยอะ ก็รวมแล้ว 100,000 บาทที่จะเอาไปมอบให้เขาวันนี้ ก็ให้ไปหลายตังค์แล้วล่ะให้ไปเยอะแล้วใครให้มาหลวงปู่ก็ให้ใครให้มาหลวงปู่ก็ให้ก็เป็นกองทุน แล้วที่อยากให้ ยิ่งอยากให้ใหญ่เลยก็เห็น ในปึงเต็กเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักปึงเต็กไหม ไอ้ รัฐมนตรี
ต่างประเทศ
ต่างประเทศไอ้ปึงเต็ก ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าบุคคลที่สนับสนุนกบฏจะจัดการให้หมดกูยิ่งชอบยิ่งอยาก
ใช่
ไม่ได้ท้าทายอำนาจรัฐแต่ท้าทายอำนาจทรราช มันยิ่งอยากให้มันจะได้รู้มันว่ามันจะจัดการเราอย่างไง อยากให้ไม่กลัว เห็นมันบอกว่าจะจัดการกับคนที่เอารถส้วมรถขี้มาให้พวกม็อบหลวงปู่ก็เลยบอกว่าต่อไปนี้พวกเราขี้ใส่ถุงไว้ เยี่ยวใส่ถุงไว้พอเจอหน้ามันที่ไหน อันนั้นคิดเอาเองก็แล้ว เดี๋ยวหาว่าอาตมานิยมความรุนแรง <laughs> คิดเอาเอง มันคิดได้อย่างไร ไม่ให้คนขี้ไม่ให้คนเยี่ยว พวกนี้มันแปลก คิดน่ารังเกียจคิดแบบไม่ใช่คนคิด <laughs> เปิดเวลาให้พิธีกรเขาถามปัญหาหากินหน่อย
กราบนมัสการนะครับหลวงปู่ครับก็ เอาคำถามที่เกี่ยวเนื่องกันก่อนบอกว่า หลวงปู่เจ้าครับพรุ่งนี้ฝ่ายประชาชนจะชนะขาดไหมคะ
ก็ มันก็มีอยู่สองอย่างลูกไม่ชนะก็ต้องแพ้ แต่เราถ้าแพ้ มันไม่ใช่หมายถึงพวกเราแพ้ มันหมายถึงประเทศชาติแพ้แผ่นดินแพ้อิสรภาพของชาติและแผ่นดินก็จะพ่ายแพ้และหมดสิ้นไป งั้นเราจะยอมให้แพ้ได้ไหม ไปพากันออกมา ใกล้ตายก็จูงมาอยู่ในโรงพยาบาลก็เข็นรถมา จะแพ้ไม่ได้ แต่ยังคงไม่ต้องถึงขั้นเข็นผีออกมาช่วยนะ ไม่ต้องถึงขั้นนั้น จบ
ปุจฉาครับ
อิสัชนา
ดิฉันมีลูกสองคนชอบทะเลาะกันและเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาจนดิฉันรำคาญมากรวมทั้งไม่สบายใจ ทั้งที่ลูกเป็นอย่างนี้ อยากถามว่าทะเลาะกันทำไมเขาบอกว่าแกล้งกันเฉยๆดิฉันควรทำยังไง
ก็ชวนมันไปเอาชัยชนะบนถนน บอกลูกชนะในบ้านไม่ได้ประโยชน์แก่ชาติและแผ่นดินมาชนะบนถนนดีกว่าลูก เพื่อชาติและแผ่นดินจะได้พึ่งพาอาศัยมึงด้วย จบ
อันนี้ยาวหน่อยนะครับแต่ว่าก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่หลวงปู่เล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่า กราบนมัสการหลวงปู่เจ้าค่ะ ขออนุญาตใช้คำตัวเองว่าป้อมนะเจ้าค่ะก่อนอื่นถ้าเป็นไปได้ลูกอยากให้หลวงปู่เทศที่ราชดำเนินอาทิตย์ละ2 ครั้ง พี่น้องเลิกงานจะได้ฟังหลวงปู่จะได้รู้หูตาสว่างบ้างคนไม่รู้เรื่องการเมืองเยอะมากลูกคุยกับน้องสาวช่วงนี้ ลูกบอกว่าฉันติดตามข่าวสารน้องสาวบอกว่าสุเทพเป็นกบฏแล้วถูกจับหรือยังลูกฟังแล้วของขึ้นเลยลูกเลยย้อนไปว่าขออภัยที่พูดไม่เพราะนะคะ บอกว่า ไม่ใช่เพราะมึงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามึงไปฟังคนอื่นพูดไม่รู้เรื่องอะไรไม่ได้ดูข่าวแล้วมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงแล้วลูกก็วางโทรศัพท์ใส่น้องสาว มาเจอพี่สาวอีกคนก็พูดว่ารู้หรือเปล่าว่าสุเทพจะใหญ่จะกุมประเทศเสียเองเอาไปกันใหญ่เลยทีนี้ลูกก็เลยว่าเพราะอย่างนี้ไงฟังแต่คนอื่นพูดพี่จะไปรู้อะไรดูแต่ฟรีทีวีฟังคนอื่นเสริมบ้างอะไรบ้างก็เลยไม่รู้เรื่องที่แท้จริงลูกเลยบอกว่าดูของจริงเรื่องจริง ให้ดูจากช่องจานดาวเทียมแต่ลูกก็อธิบายไปเรื่อยๆว่าโกงอะไรอย่างไรแบบไหนกู้เงินมาทำไมเรื่องข้าวเรื่องน้ำท่วมกู้มาแล้วถึงประชาชนที่ไหนและอื่นๆอีกเยอะ อยากพูดถึงทรัพยากรดีๆที่มีมากมายดินน้ำก็สมบูรณ์ ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็ต้องกู้เงินทุกรัฐบาลไป ให้ใช้นโยบายของในหลวงให้มากๆเพราะดีๆทุกเรื่องตอนนี้ที่รู้ที่เห็นประชาชนนำมาใช้เห็นผลจริงแล้วก็พูดอีกหลายเรื่องนะครับเช่นว่า ประชาชนอีกมากมายมหาศาลที่ยังไม่รู้ไม่เห็นว่ารัฐบาลโกงชาติอย่างไรส่วนมากไม่ได้รับข่าวสารบ้านเมืองมีแต่เขาเล่าแล้วเชื่ออย่างที่ได้ยินมา ยิ่งลักษณ์ให้นโยบายตอนหาเสียงว่าปริญญาตรีจะได้เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 โกหกชัดๆโกหกไม่รู้เป็นไงเห็นข่าวยิ่งลักษณ์ทีไรต้องเปลี่ยนช่องทุกทีไป ข้อ7เป็นรัฐบาลขึ้นเวทีปลุกปั่นยั่วยุจัดฉากที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงเอาเสื้อแดงมาขึ้นเวที3คน ว่าโดนนักศึกษารามทำร้ายคนที่1ว่าโดนตีมาคนที่2เอาผ้าพันหัวมาราวกับว่ามีคนทำร้ายคนที่3ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปกัน3คนและถูกทำร้ายพิธีกรบนเวทีเสื้อแดง ถามอย่างตอบอย่าง มีอยู่คนหนึ่งบ่นๆอยู่ได้ว่ารถผมเพิ่งผ่อนมา7 เดือนพูดซ้ำๆอยู่นั่นแหละเสร็จแล้วก็แจกเงินคนละ 3,000 จบพูดอะไรหาความจริงไม่ได้เลยจากนายสมบัตินาคสมกุล อยู่ จังหวัดนครปฐมครับ
อย่าไปมองตัวบุคคลเป็นเรื่องใหญ่ เราสู้เพื่ออุดมการณ์หลวงปู่ไม่ได้ออกมาสู้ที่จริงหลวงปู่ออกมาเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์กับแกนนำทั้งหมดนะ เพราะอะไร เพราะหลวงปู่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง หลวงปู่ไม่ได้หวังว่าจะได้เป็นรัฐมนตรี ไม่ได้หวังว่าจะเป็นปกครองผู้ปกครองแผ่นดินหรือมีอำนาจ ไม่ได้หวังว่าจะเป็นพระสังฆราชไม่ได้หวังว่าจะมีอำนาจเหนือใคร เพราะงั้น พวกแกนนำทั้งหลายถ้าฉลาด เขาก็จะรู้ว่าหลวงปู่มาช่วยให้ภาพลักษณ์ของเขาในการเป็นนักสู้สะอาดและดูดีขึ้น ในมุมกลับกันถ้าเกิดว่าเขาไม่สะอาดจริง แต่สิ่งที่เรามุ่งหวังก็คือว่าเราต้องการผู้กล้าคนที่สามารถแสดงออกแล้วก็นำพาเอาชัยชนะมาสู่บ้านเมืองได้ แล้วถ้าเราจะกลัวต่อไปว่ามันจะมีปัญหา หลวงปู่ก็วางแผนไว้แล้วนี่ แผนคืออะไร ก็รีบช่วยกันกระจาย การให้ความเห็นในแผ่นบันทึกในชีตบันทึกสภาประชาชนให้ได้มากกว่า 50,000 เป็นแสนเป็นล้าน เมื่อถึงคราวอำนาจมันไปอยู่กับใครเราจะได้ใช้สิ่งที่เรามีนี้ไปแสดง อำนาจของเราให้เขารู้ว่าเนี่ยสิ่งที่คุณพูดบนเวทีนั่นคือสิ่งที่ฉันทำเอาไว้แล้วถ้าทำไม่ได้ตามนี้ถือว่าคุณตบัดสัตย์ถ้าอย่างนั้นคุณกับฉันก็ต้องรบกัน ดังนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ตอนนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องกำจัดทรราชให้หมดไป แล้วช่วยกันประคับประคองบ้านเมืองนี้ให้เข้าร่องเข้ารอยให้อยู่ในอำนาจของปวงชน ชาวไทยอย่างแท้จริงแล้วพวกเราก็อย่าลืมที่จะใช้อำนาจก็รีบเขียนกันมา เดี๋ยวก็เอาใบ ได้ใบอย่าง ใครไปเอาใบ ให้พระเขาถ่ายเอกสารมาแล้วแจก เราเขียนเอาไว้แล้วใบนั้นใบสมัครไม่ใช่ใบสมัครใบกรอกข้อความ แล้วเอาไปแจกกันต่อๆไปด้วยนะเอาไปคนหนึ่งหลายสิบใบแล้วก็ช่วยกันแจก มูลนิธิใครไปเอาอย่างเมื่อกี้บอกให้ใครไปเอา ตามที่ มันไปนานแล้วนะ แล้วก็เอาไปแจกแล้วก็ในนั้นเขาก็จะเขียนบอกไว้เสร็จว่าต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง งั้นอย่าไปกังวลเรื่องเล็กน้อย อย่าไปกังวลเรื่องเล็กน้อยเอาปัจจุบันเป็นใหญ่ นักการเมืองถามว่ามีดีอะไรบ้างไหม <sighs> ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าในมุมมองของคนทั้งแผ่นดินเขามองว่านักการเมืองไม่มีดีหรือมีดีก็น้อยมาก ดังนั้นนักการเมืองก็ต้องทำการพิสูจน์ตัวเองให้ชัด ในสายตาของคนทั้งแผ่นดินว่าเขาทำประโยชน์เพื่อชาติเพื่อประชาจริงๆถ้าไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับ ความสิ้นหวังของคนทั้งประเทศเหมือนเดิม แต่หลวงปู่คุยกันในสุเทพเขาไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มงานร่วมงานกันแล้วว่า หลังจากที่เขาทำการครั้งนี้ชนะเขาก็จะเลิกเล่นการเมืองและไม่ขอรับตำแหน่งใดๆอันนั้นคือคำปฏิญาณที่เขาให้ไว้ต่อหน้าหลวงปู่ก็เราก็ฟัง ถามว่าเชื่อไหม ถ้าเราไม่เชื่อกันในการที่จะสู้ร่วมกันก็คงจะยากก็ต้องให้ความเชื่อถือกันและกันตามเหตุตามปัจจัย นั้น ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน สถานการณ์สร้างวีรบุรุษเรื่องที่ยากที่สุดสร้างมิตรแท้เราก็มาดูกันต่อไป ถามว่า นักรบทั้งหลายเนี่ยมีใครชอบพรรคการเมืองชอบนายสุเทพชอบแกนนำต่างๆไหม ก็มีเยอะมากที่เขาไม่ได้ชอบ แต่เขามาร่วมรบก็เพราะเขาเห็นว่าอุดมการณ์เดียวกัน แล้วเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่กลุ่มแกนนำมีก็คือความมุ่งหวังได้ว่าชัยชนะความปลดเปลื้องพันธนาการ และส่วนหนึ่งก็คืออย่างน้อยก็มีหลวงปู่อยู่ใกล้ๆก็คงจะจูงได้ชักได้บอกได้เตือนได้ชี้นำได้ในระดับหนึ่งซึ่งเราก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าเขาจะเชื่อเรา แต่เราก็ต้องทำตนเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง ในบางเรื่องเวลาประชุมกันถ้าเห็นท่ามันจะออกนอกลู่นอกทางหลวงปู่ก็ต้องทุบโต๊ะยกมือแล้วก็บอกว่า เรายืนหยัดอยู่บนพื้นฐานอะไร ก็ต้องรักษาอุดมการณ์นั้นไว้ นั้นก็ อย่าไปมองแค่จุดเล็กๆแล้วมาทำลาย เป้าประสงค์ใหญ่ มันจะทำให้ บั่นทอนกำลังของกันและกัน จบ
ครับ ผมกำลังตามข่าว วันนี้ที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังสรุปว่าจะยังไงต่ออาจจะมีการประชุมลับเรื่องการลาออกหรือไม่ลาออก มีการถกเถียงกันว่าจะลาออกดีไม่ลาออกเพราะว่ามีคนก็ถามมา
ทุยที่จริงแล้วมันน่าจะออกมาตั้งนานแล้ว ถ้าใครตามหลวงปู่เสวนาหรือว่าพูดปาฐกอยู่บนเวทีหลวงปู่ก็พูดแซวว่าขยัน ขยันที่จะยกมือแพ้ทั้งที่รู้ว่าไม่ชนะก็ขยันแพ้อยู่นั้น ขยันที่จะทำหน้าที่ทั้งที่รู้ว่าหน้าที่ที่ทำมันไปทำกับโจรก็ยังทำอยู่อย่างนั้นถ้าเป็น